สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมจิคแอร์ สี่สิบห้า นะคะ Channel ที่ทำนายดวงชะตาโดยใช้ไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้แอร์จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะในหัวข้อเรื่องไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมบ้างในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีอะไรที่เราควรรู้มีอะไรที่เราอัปเดตควรอัปเดต หรือว่าควรจะระวังล่วงหน้ากันบ้าง เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยแอร์ก็ขอแนะนำก่อนว่าการทำนายในวันนี้นะคะ เป็นการทำนายในภาพรวม อาจจะมีส่วนที่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ ก็ขอให้รับไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานด้านบวกไปนะคะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณ คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกของชาวธาตุลมนะคะ ก็เป็นนักรบขึ้นมาเลยอ๋อแอลลืมบอกไปนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ตุล กุมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจว่าเราเกิดในราศีเหล่านี้ไหม ก็สามารถที่จะเช็คช่วงเวลานะคะ ใต้ description ของคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับ The Chariot นะคะ ซึ่งเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การโยกย้ายการเดินทางนะคะ บางคนอาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ บางคนเป็นทหารนะคะ ทำงานเป็นพวก สายงานทหารตำรวจแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะ อาจจะแบบได้มีความเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ เช่นมีมีแฟนเป็นชาวต่างชาติอ่ะอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่แบบจะต้องเดินทางไปทำธุรกิจนะคะ ไปเรียนต่อแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ บางคนเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ อาจจะแบบมีทุนนะคะ ไปเรียนนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงของการเรียนภาษาอ่ะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ จะมีความโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ทำงานในลักษณะดังกล่าวนะคะ หรือว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างชาว ต่างชาตินะคะ หรือว่าเรื่องของต่างภาษาเลยนะคะ เดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยหน่อยนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ อาจจะมีงานหนักงานเหนื่อยที่รออยู่นะคะ เพราะว่านักรบเนี่ยออกมาแล้วนะคะ แสดงว่าอาจจะต้องมีปัญหานะคะ มีปัญหาบางอย่างที่เราจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไขนะคะ อาจจะเหนื่อยสักหน่อยนะคะ แต่ว่าก็จะได้รับความสำเร็จนะคะ จะได้รับข่าวดีรออยู่ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องใจเย็นๆด้วย ทีนี้โอ้โห มาถึงไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ อือหือ แสดงว่าเหนื่อยแล้วเป็นไงคะ เหนื่อยแต่ได้เงินก็ทำเถอะ อัศวินถือเหรียญมาแล้วนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้องใช้ในเรื่องของความรอบคอบนะคะ ใช้เรื่องของความมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็ความรอบคอบด้วย บางครั้งเนี่ยชาวธาตุลมเนี่ยเป็นคนคิดไวนะคะ เป็นคนที่หัวไว ทำอะไรแล้วก็คิดเลยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ค่อยแน่ไม่นอนนะ เดี๋ยวก็ทำอันนั้น เดี๋ยวก็ทำอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะต้องเอ่อใช้เรื่องของสมาธินะคะ หรือว่าเรื่องของการโฟกัสสักหน่อยนึงนะคะ จะทำอะไรเนี่ยช้าๆนะคะ คือไม่ต้องรีบจนเกินไปนะคะ บางครั้งรีบจนเกินไปก็อาจจะผิดพลาดได้นะคะ แต่ว่าดูเดือนเดือนหน้าเนี่ยอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินเข้ามานะคะ ธุรกิจการงานการค้าขายของคุณเนี่ย การติดต่อเจรจาค้าขายเนี่ยมันจะราบรื่นนะคะ หรือว่าเอ่อจะได้โชคลาภนะคะ จากการเดินทางนะคะ ยิ่งเดินทางก็ยิ่งดี ยิ่งเดินทางแล้วได้ยิ่งได้เงินนะคะ บางคนแบบทำงานเป็นลักษณะของการเป็นเซลล์นะคะอ่ะเป็นงานที่แบบต้องออกไปติดต่อลูกค้านะคะ ไปติดต่อโรงงานนะคะ ต้องไปทำธุรกิจไปดีลเอ่อไปดีลงานกับลูกค้าที่นั่นที่นี่นะคะ แต่ว่าไปแล้วก็จะได้เงินนะคะ มันเป็นไพ่ที่ต่อเนื่องกันนะคะ เดินทางแล้วเป็นไงเดินทางแล้วก็จะได้เงินทีนี้ โอ้โห ราชาเหรียญนะคะ มีอัศวินถือเหรียญแล้วก็มีราชาเหรียญด้วยนะคะ โอ้โห ชาวธาตุลม ทำไมเดือนหน้าเป็นช่วงที่แบบคุณรับทรัพย์อย่างนี้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาพิเศษนะคะ ได้เงินรับเงินพิเศษเข้ามานะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือว่าอาจจะมีรายได้เข้ามาหลากหลายทางนะคะอาอาจจะได้เงินโบนัสนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้เงินพิเศษ ได้เงินตกเบิกนะคะเอ่อได้เงินมาจากหลายทิศทาง หรือว่าบางคนเนี่ยทำรายได้พิเศษ คือมีงานประจำด้วย แล้วก็ทำอาชีพที่สองที่สามด้วยอ่ะแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะได้เงินปันผลเข้ามานะคะ หรือว่าได้เป็นในส่วนของกำไรเข้ามาก็ได้นะคะ ช่วงเดือนหน้าเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ โอ้โห ชาวธาตุลม จะเอาเงินเก็บไปไว้ที่ไหนเนี่ยนะคะ มีทั้งอัศวินเหรียญ มีทั้งราชาถือเหรียญรออยู่นะคะ เราก็ดูเหมือนว่าเดือนหน้านะคะ จะมีผู้ใหญ่ที่ให้คุณนะคะ มีผู้ใหญ่ที่เขาให้การเมตตาสนับสนุนคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนลักษณะแบบเป็นนักธุรกิจนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราติดขัดปัญหาอะไรนะคะ เราก็ลองเข้าไปสอบถามนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาเราก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้า เป็นคุณพ่อ เป็นคุณลุงของเราก็ได้นะคะ ลักษณะแบบเหมือนเป็นคนแบบมาดนิ่ง เหมือนแบบมาดอาเซีย มาดเจ้าของเขาเรียกอะไรนะ เจ้าสัว เออ นักธุรกิจรายใหญ่อย่างเงี้ยค่ะอ่าคือเราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแบบไปขอหยิบขอยืมเงินเขาอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงว่าเออเราอาจจะไปขอความรู้จากเขาก็ได้นะคะ หรือว่าลักษณะของคนแบบเนี้ย ถ้าเราติดขัดเนี่ยเขาอาจจะช่วยให้คำแนะนำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขการทำงานของเราได้ดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนที่หางานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะ ใครที่กำลังสอบแข่งขันนะคะอ่าอยากจะโยกย้ายนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยมันมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญมาด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสมใจนะคะ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มด้วยตามมานะคะ โอ้โห เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลย แต่ดูเหมือนว่าช่วงเดือนหน้า อันนี้นะ เราพูดตามหน้าไพ่นะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะ ความสัมพันธ์ช่วงเดือนหน้าเนี่ย คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากสักหน่อยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ไม่ค่อยให้ความสนใจนะคะ หรือว่าไม่ค่อยแบบมีเวลาให้กับคนรัก หรือว่าคนคุยของคุณมากนัก ก็ต้องแบ่งเวลานะคะ ให้ความสำ ให้ความสนใจนะคะกับคนรอบข้างเราด้วยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเรานะคะหรือว่าเป็นแฟนเป็นคนคุยคนที่เราคบอยู่นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้มีแฟนมีคนคุยที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการแบบพบรักออนไลน์นะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ค่อยที่จะได้มีเวลาให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากนักนะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเออคุณโฟกัสเรื่องของการงานการเงินมากกว่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้แบ่งเวลาให้ดีๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนะคะแล้วไพ่บอกอะไรอีก โอ้ได้ไพ่ใบนี้นะคะทางสามแพร่ง ชาวธาตุลมช่วงเดือนหน้าต้องระมัดระวังหน่อยนะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ดูสักนิดนึงนะคะบางทีเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางสามแพร่งอยู่นะคะหรือว่าเดือนหน้าเนี่ยระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอาจจะแบบเนี่ย ถูกหมากัดถูกแมวข่วนถูกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเดินทางไปไหนช่วงเวลากลางคืนน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักในสถานที่นั้นน่ะก็ไม่ควรที่จะเออเขาเรียกอะไรควรหลีกเลี่ยงนะคะเกินเดินทางไปในสถานที่เปลี่ยวคนเดียวนะคะบริเวณที่เราไม่รู้จักแบบเข้าไปในซอยมืดๆแคบๆหรืออะไรอย่างนี้นะก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวอะไรแบบนี้ดีกว่า ทีนี้ยังมีอีกใบหนึ่งนะคะไพ่อยากจะบอกกับคุณอีกใบหนึ่งอ่ะ เป็นไพ่ใบนี้นะคะจากไพ่ชุดโชคดีมีสุขเดือนหน้าเนี่ยชาวธาตุลมเนี่ยอาจจะได้ไปศึกษาเรียนรู้นะคะไปโรงเรียนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆก็ได้นะคะเป็นการลงเรียนกับครูบาอาจารย์จริงๆอ่ะอาจจะแบบไปลงเรียนอ่ะ มันเป็นไพ่ต่างภาษาเข้ามานะคะบางคนเนี่ยอาจจะได้ไปเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะคะหรือว่าไปเรียนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการเงินอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็เป็นไปได้เช่นกันหรือว่าอาจจะเป็นการไปลงเรียนบัญชีการลงเรียนโปรแกรมบัญชี การประเมินการตรวจสอบอะไรแบบนี้อาจจะเป็นการลักษณะของการไปเรียนเพื่อที่จะมา upskill ของตัวเองเนี่ยให้มีทักษะเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะนำไปต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเป็นได้ทั้งแบบว่าเออเรียนกับครูจริงๆนะคะเรียนกับครูกับโค้ชจริงๆหรือว่าอาจจะแบบไปเรียนนอกสถานที่ด้วยก็ได้อย่างเช่นว่าเออเรียนวิชาการไปแล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปฝึกปฏิบัตินะคะนำไปเก็บเคสหรือว่าลงไปทดลองปฏิบัติงานจริงนะคะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อไอ้สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าพอเรานำไป ไปปรับใช้ความรู้ในเรื่องนั้นๆแล้วอะเราเข้าใจได้ดีมากน้อยแค่ไหนประการใดนะคะบางคนเนี่ยอาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ไปลงเรียน โหราศาสตร์นะคะหรือว่าอาจจะลงเรียนพวกไพ่ยิปซีออนไลน์ หรือว่า โรงเรียนแบบได้เจออาจารย์จริงๆนะคะหรือว่าอาจจะแบบศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองอ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณกำลังสนใจอยู่ว่าเอ๊ะเดือนหน้าเนี่ยเราจะลงเรียนอันนี้แบบนี้ดีไหมนะอาจจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่กล่าวมานะคะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ก็โอเค ก็ไพ่ก็บอกว่าเดือนหน้าก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะที่ชาวธาตุลมเนี่ยจะไปลงเรียนนะคะในเรื่องที่คุณสนใจนะคะบางสิ่งบางอย่างที่คุณแค่คิดว่าคุณสนใจอ่ะวันนี้คุณอยากจะไปเรียนเพราะว่าเฮ้ยเรามีความชอบหรือว่าเราสนใจ ก็ไปเรียนก็ได้นะคะ แต่ว่าไพ่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณสนใจอันนั้นอะไม่แน่นะบางทีมันอาจจะนำมาต่อยอดสร้างรายได้ให้กับคุณในอนาคตด้วยก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ให้พิจารณาให้ดีๆนะคะอย่ารีบร้อนตัดสินใจนะคะก็คือว่าลงเรียนได้นะคะแต่ว่าก็ต้องเอ่อพิจารณาดูด้วยว่าเรียนแล้วมันคุ้มไหมคุ้มค่าไหมเรียนที่ไหนเรียนอย่างไรนะคะใช้เวลามากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงเพราะดูเหมือนว่าเดือนหน้าเนี่ยอาจจะแบบมีเรื่องงานเข้ามารอคุณอยู่เยอะเหมือนกันนะคะอาจจะต้องแบบเอ่อจัดสรรเวลาให้ดีๆนะสำหรับชาวธาตุลมแต่ว่าก็เป็นไพ่ที่ดีทั้งโดยรวมนะคะก็เป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังนะคะเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะในที่เปลี่ยวๆหรือว่าเอ่อเดินทางไปยังแบบสถานที่ที่แบบเป็นทางสามแพร่งนะคะอาจจะน่ากลัวสักนิดนึงหรือให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะคะอาจจะแบบมีหมากัดหรือว่าโดนแมวข่วนอะไรแบบนี้เป็นต้นชาวธาตุลมก็ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้หน่อยก็จะดีค่ะเอาล่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวธาตุลมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะถ้าวันนี้ทำคลิปแล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แอนหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ